นี่คือเคล็ดลับการเลื่อนขั้นเร็วครับฉบับมนุษย์เงินเดือนที่ไม่มีใครในบริษัทเคยบอกคุณครับจากประสบการณ์ที่ผมทำงานประจำนะฮะมามากกว่า สิบห้า ปีนะครับผมคลุกคลีกับผู้คนต่างๆมากมายทั้งในระดับผู้บริหารและก็เพื่อนร่วมงานด้วยกันเนี่ยผมจะมาแชร์ให้คุณฟังด้วยกันทั้งหมด ห้า เทคนิคนี้ครับที่จะทำให้คุณเลื่อนขั้นเร็วขึ้นครับข้อแรกครับถ้าเกิดอยากเลื่อนขั้นให้เร็วเนี่ยคุณต้องคิดแบบเจ้าของบริษัทครับคุณอย่าไปคิดว่าตอนนี้คุณทำงานเป็นพนักงานระดับ Operation คิดเท่านี้คุณทำงานเป็นระดับ Manager คิดเท่านี้พอไม่ใช่ครับคุณต้องคิดให้เหมือนเจ้าของบริษัทครับและสิ่งที่เจ้าของบริษัทคิดครับก็คือการแก้ปัญหาครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณต้องมองให้ออกว่าบริษัทมีปัญหาอะไรหรือทีมคุณเนี่ยกำลังมีปัญหาอะไรแล้วคุณเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่คุณไปคุยกับหัวหน้าเจ้านายครับว่าอันเนี้ยนี่คือปัญหาที่บริษัทหรือทีมงานเจออยู่นะครับเท่าที่ผมสังเกตแล้วผมมีแนวทางแก้ปัญหาอย่างนี้ครับหนึ่ง สอง สามตามนี้ครับข้อที่สองครับอย่าเล่นการเมืองในองค์กรครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญซึ่งหลายๆคนอาจจะโดนบอกมาผิดๆว่าเอ้ยเนี่ยพอเราเข้าบริษัทนะยิ่งบริษัทใหญ่ๆนะมันต้องเข้าพรรคเข้าพวกนี้มันต้องไปเล่นการเมืองนี้เราต้องไปอยู่ฝั่งนี้ขั้วนี้เท่านั้นเนี่ยเราถึงจะไปได้นะครับแต่จากประสบการณ์ของผมทั้งหมดนะฮะผมมองว่ามันไม่มีประโยชน์ครับเราอยู่กลางๆไว้ดีที่สุดถึงแม้ว่าใครจะมาชวนเราจะมาคุยนู่นคุยนี่ครับเราก็ทำตัวไม่สนใจนั้นครับ เรื่องการที่เราอยู่ตรงกลางนี้ไม่ได้เราทำอะไรเลยนะครับแต่ให้เราทำงานแล้วก็เน้นผลประโยชน์ของบริษัทแล้วก็เน้นผลงานของเราเป็นหลักครับอย่าไปคิดว่าทุกวันนี้เราทำงานเราก็ต้องไปเล่นการเมืองอยู่ฝ่ายนู้นฝ่ายนี้อะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องทำตรงนี้ครับข้อที่สามครับฝึกฝนล่วงหน้าเรียนรู้ว่าตำแหน่งที่คุณกำลังจะก้าวขึ้นไปเป็น manager ไปเป็น director เนี่ยเขาทำอะไรบ้างครับถ้าวันนี้คุณยังไม่ได้เป็นหัวหน้าแต่คุณตั้งใจว่าคุณจะต้องเป็นหัวหน้าเนี่ยคุณต้องไปเรียนรู้ครับว่าหัวหน้าคุณทำอะไรบ้างเขามีความรับผิดชอบอะไรบ้างผลงานของเขาคืออะไรบ้างมันต่างจากผลงานของคุณในระดับที่คุณอยู่ในระดับปฏิบัติการยังไงบ้างครับถ้าเกิดคุณสามารถแชร์หรือบอกกับผู้บริหารระดับสูงหรือเจ้าของบริษัทได้นะให้คุณบอกเขาไปเลยครับว่าอนาคตเนี่ยภายในกี่ปีกี่ปีเนี่ยคุณต้องการก้าวขึ้นไปสู่ในระดับหัวหน้าในระดับตำแหน่งนี้ครับแสดงให้ผู้บริหารรู้ไปเลยครับว่าคุณต้องการอยู่ในตำแหน่งนี้ต้องการเป็นเลเวลนี้เป็นหัวหน้านี้นะครับแล้วสิ่งที่คุณจะได้ครับก็คือเขาก็จะแนะนำคุณครับว่าคุณจะต้องทำยังไงบ้างครับและข้อที่ห้าครับคือโชว์ภาวะผู้นำให้ผู้บริหารเห็นครับบางคนเข้าใจผิดนะฮะว่าเรื่องผู้นำเนี่ยจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อคุณเป็นหัวหน้าคุณต้องเป็น manager เท่านั้นความเป็นจริงไม่ใช่ครับต่อให้วันนี้คุณทำงานระดับทั่วๆไป operation นะครับคุณสามารถโชว์ความเป็นผู้นำได้คุณสามารถโชว์ไอเดียคุณสามารถเสนอแนะความคิดเห็นได้นะครับซึ่งถ้าเกิดคุณสามารถโชว์ความเป็นผู้นำตรงนี้ได้ให้หัวหน้าคุณเห็นได้ให้ผู้บริหารเห็นได้ครับก็จะมีโอกาสที่เขาจะเลื่อนขั้นคุณให้เป็นหัวหน้าได้ครับและนี่คือห้าเทคนิคนะครับซึ่งผมเชื่อว่าอาจจะไม่เคยมีใครบอกคุณมาก่อนนะครับซึ่งคุณสามารถเอาห้าเทคนิคตรงนี้ไปใช้ได้นะครับคุณจะสามารถเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เร็วมากๆในองค์กรของคุณเลยครับวันนี้ตอบผมมาหน่อยครับว่าคุณเอาหนึ่งในห้าเทคนิคหรือเอาทุกเทคนิคตรงนี้ไปใช้หรือยังครับเพื่อความก้าวหน้าของคุณในองค์กรครับคอมเมนต์ตอบผมมาหน่อยครับหากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆความรู้แบบนี้ครับคุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับและทุกวันเราจะมีคลิปดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงคุณครับ